เสียดายอย่างเดียวไม่มีมากกรอกพี่น้องบัวขอประกอบนี่แหละ กึกนี่ <laughs> ได้แล้วหนึ่งหน่วยหาหน่วย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้ได้กินตำกุ้งฝอยนะพี่น้องแจ่วกุ้งฝอยเหนียวเหนียวใส่ข้าวคั่วหอมๆได้พี่น้องเสียดายอย่างเดียวไม่มีมากกรอกพี่น้องบัวขอประกอบนี่แหละ กึกนี่ <laughs> ได้แล้วหนึ่งหน่วยหาหน่วย ข้าวเหนียวพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวร้อนๆอุ่นเองนึ่งเองนี่ อันสงสารกระติบข้าวมากเลยนะ แต่รู้ตนสาดเนาะปากแวงเบิร์ดพี่น้องจ๋า มามากินแซ่บๆน้ำกันหมูว่านไม่กินด้วยนะหมูว่านจะกินกับข้าวไทยมันกินข้าวเจ้า
ใครบอกไม่กิน
นี่เธอกินไหมเจ้าเจ้ากุ้งอ่ะ
กิน จะตักตักให้ฉันหน่อยนะ
ยังไม่ให้แบ่งอีกนะชู
พอแล้วเยอะโอ้ยเยอะจัง
โอเค เอากินไปเลยกินไปเลย พักเต็มสวนอาญาพี่น้องเต็มถาดอาญาอยู่ อืม แซ่บ ไม่บักแข้ง อืม
ขอหน่อย
อะไร
ขอสาระแหน่นะ
ไป มะแข้งสาระแหน่ ผักชี ผักหนอกผักชีลาว
อืม
แซ่บปะ
กินกับสาระแหน่เข้ากันเข้ากัน
นะ อืม กินบ้างป่ะสาระแหน่ เห็นหมูว่าบอกว่าเข้ากันดี สาระแหน่บ้านเลยพี่น้อง การไอ้ม่วงม่วงหอมหอมกินฉุนฉุน ตรงนี้เหรอแซ่บ ปลอดสารพิษ
คือพาฉันนั่งกินข้าวตากแดด
เห็นแดดมันบดเถอะ ฉันจะเริ่มมานั่งหมดนี่
คือตากแดดคนเดียวไม่ได้ให้ฉันตากแดดดำ
กินกับผักหนอกกับแซ่บได้อย่างอย่าง เมนูก็แล้วแต่คิดอยาก คิดอยากยังก็กินอันนั้นเนี่ย มาอยู่บ้านเฮาต้องกินกับข้าวให้คุ้ม อยากยังก็กิน กินแบบประหยัดเอาละกัน <laughs> กุ้งซื้อมาสามสิบบาทพี่น้อง ถุงนี้สามสิบ ถุงก่อนหน้านี้ที่ทำกินกับส้มตำอ่ะหกสิบ เธอดูกับข้าวเธอสิ ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว่ามีอะไร ยำเห็ดหูหนูกรอบ
ยำเห็ดหูหนูกับ กะปิคั่ว
กะปิคั่ว ก็อยากกินเห็ดยำเห็ดหูหนูขาวไหม
ไม่ยำเชื่อม
หวานละเธอ
หอมเจี๊ยบเลย
ยำที่ไหนทำไมหวาน เออ แดดมาแดดพี่น้อง บ่มีโฮมพร้อมเนี่ย สู้ๆนะเพื่อ เผื่อได้ยอดวิวเยอะๆได้แชร์เยอะๆ เผื่อ เอฟ ซี เมตตาสงสาร ต้องปรับเวลาบ่ไหร่ได้ฉันนะเธอ หมูว่าปรับเวลาได้เร็วเร็ว สำหรับข่อยย่างไหม ตื่นแปดโมงเก้าโมง หมูอ้วนตื่นตีสี่ตีห้า
ชาวไร่ชาวสวนเนาะ
บักแข้งกรอบๆ มีแต่ผักสมุนไพรทั้งนั้นเป็นอย่างจ้า ผักก็มีแต่ผักสมุนไพร ผักแข้งก็กินดีต่ออันสุขภาพ บวกด้วย ทุกอย่างเลย ดีต่อสุขภาพหมด เลี้ยงหิวข้าวลูก
ให้กินนะกิน
กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินกัน หุงข้าวแล้วเมื่อกี้ อืม แดดไหมเธอ ค่อยใส่ข้าวคั่วไปพี่น้อง ก็เริ่มหอมข้าวคั่วแล้ว ใส่กระเทียมเยอะๆด้วยนะ ชอบกินกระเทียมอย่างเงี้ย
กะปิก็อร่อยนะ
อร่อยไหม
แต่ติดหวานไปนิดนึง
ผักชีกับเหี่ยวไว้ อืม หมากกะทิอ่อนกันไหม
แล้วหมูอ้วนนี้แล้ว
ร้อนจริง
ฮ้อน
ดูข้างหลังกี่นาทีแล้ว มันก็ร้อนเหมือนกันเนี่ย เมื่อกี้อันขี่ฟ้ามันบังแดดอยู่
เจ็บ
ผักชีลาวก็ซื้อมาเจ็ดบาท อืมขอโทษ กินดูกระเอี่ยม ต้องใช้สีอิ่มนะพี่น้องจ๋า เธอแดดไล่ฉันแล้ว เดี๋ยวยกเขาคั่วกันพี่น้อง แดดไล่แล้ว ชาวบ้านยังจ้อง ตะวันส่งดวงที่หนึ่งสองดวงที่สองอยู่ <laughs> ครับมื่อนี้ไปแล้วครับพี่น้องแดดไล่คอยแล้วต้องขอโทษขอไปอันเทียนหนีกลางขั้นวันนี้อันกราบขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับจักสิกินยังไงหมูเจ้าเบิ่งเดี๋ยวรอ เบิ่งเมนูหน้าพี่น้อง <laughs> มื่อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ